저 여자는 그냥 저거 같아.
ดูสิครับ ดูฝีมือแม่ค้า ปอก ผลไม้ แหม ฝีมือมากครับ ฝีมือมาก คนอีสานบ้านเรามาหากินในเมืองหลวง โอ้ ลำบากครับ ลำบาก ไม่มีที่มีทางขาย ก็เข็นขายไปเรื่อยๆครับ จอดข้างทางสัก ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ไปที่ใหม่ครับ เพราะเศรษฐกิจ เขาไม่ให้จอดขายตามข้างทางครับผม หากินไปครับ คนอีสานบ้านเราสู้ๆครับทุกคน แม่ค้าเข้าบ้านเท่าไหร่ ตีสามเหรอ กว่าจะขายหมดตีสาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็ เก้าโมงสิบโมง ก็เตรียม ผลไม้ต่อมาขายต่ออีกครับ อ่านะมีการแกะสลักด้วยนะครับ ศิลปะ นี่ครับ ราคาสินค้าครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับ ก็กินตามฐานะครับ แต่ผมจริงผมคงไม่กินหรอกครับ ไม่มีตังค์ซื้อ